สวัสดีครับสมาชิกทุกคนครับ วันนี้เดี๋ยวผมพามาดูแอปพลิเคชันนะครับที่เปลี่ยนรายจ่ายมาเป็นรายได้ของเรานะครับในชีวิตประจำวันที่เรา จ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่าอินเทอร์เน็ต นะครับเติมน้ำมันรถนะครับเติมโทรศัพท์มือถือก็ได้ นะครับเข้าห้างบิ๊กซีโลตัส ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับแล้วก็ Shopee Lazada นะครับ เรียกได้ว่า ยังนึกไม่ออกเลยว่ามีรายการไหนบ้างที่ยังไม่ได้เข้ามานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเอาละสักครู่หนึ่งนะ นี่นะครับผมเข้าไปในแอปนี้นะครับแอปนี้ดาวน์โหลดผ่านการลงทะเบียนผ่านลิงก์ของผู้แนะนำก่อนนะครับแล้วก็จะเชื่อมโยงไปให้ท่านดาวน์โหลดผ่านทาง Play Store แล้วก็ App Store นะครับ เอาละทีนี้เรามาดูนะครับร้านค้ามีอะไรบ้างนะครับตรงนี้นะ ตัวนี้คือร้านค้านะครับเรามาดูเริ่มแรกก็จะเป็นค่าน้ำค่าไฟนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ ถัดลงมานะครับเป็น เบี้ยประกันต่อพรบนะครับมีทุกค่ายเลยตรงนี้นะฮะนี่ตรงนี้ นะครับ นี่ครับทางด้านล่างนี้นะครับเรียกได้ว่ามีหลายค่ายเลย นะครับ แล้วก็ตัวนี้ ต้นเดือนหน้านะครับต้นเดือนหน้านี้ก็จะเข้ามาแล้วนะครับ นะเป็น บัตร Safari World นะครับเราเข้าไปเที่ยวที่นี่นะครับเราก็มีส่วนลดด้วยนะครับได้คอมมิชชั่นกลับขึ้นมาแล้วก็ที่สำคัญตัวนี้ครับ ดูครับว่ามีแอปอะไรบ้างที่อยู่ในนี้นะครับ นะฮะ Nike Adidas นะครับนี่ นะครับสาวๆนะครับผู้หญิงนะครับผู้หญิงที่ ใช้เครื่องสำอางนะครับหรือว่าเครื่อง เนี่ยของแอป Convi นี่นะครับ นะสาวๆนี่เขาจะรู้ดีนะครับผู้หญิงเขาจะรู้ดีนะครับแล้วก็ King Power นะครับ B2S Shopee เนี่ยครับเห็นไหมฮะแอป Shopee ก็อยู่ในนี้ด้วย นะครับ Top Supermarket นะครับมีอะไรอีก เยอะมากเลยครับเยอะมากเลยนะฮะ C1 Book นะครับ ใครยังอ่านหนังสือนะครับอยากจะซื้อหนังสือที่ร้าน C1 Book ที่นี่เลยนะครับ นะพ่อรวยสอนลูกนะครับอย่าลืมนะครับเข้าไปอ่านกัน นะครับของนายอินก็มีนะครับนี่ ร้านหนังสือนายอินนะครับJD Central นะครับ AS นะครับ Big C True Move นะ True Shopping นะฮะ Shop 24นะครับนี่ Agoda นะครับโอ้เร็วๆนี้นะครับนี่ตัวนี้กำลังจะเข้ามาอีก เรียกได้ว่าครบทุกอย่างอยู่ในนี้เลยนะฮะ นะครับเติมน้ำมันก็จะเข้ามานะครับ เร็วๆนี้นะครับเติมน้ำมันจะเข้ามานะครับ นะเนี่ยมีคำถามที่พบบ่อยนะครับเราสงสัยตรงไหนเราเข้ามาดูผมเข้ามาดูเลย นะครับมีคำตอบทุกอย่างนะครับ นะฟังก์ชันการต่างๆการใช้งานแอปเบื้องต้นทำยังไงนะครับ Android หัวเว่ยดาวน์โหลดไม่ได้ทำอย่างไรเห็นไหมฮะ นะครับลืมรหัสผ่านทำยังไงอยากอัปเกรดทำยังไงนะครับอัปเกรดมาเป็นผู้ที่จะมีลิงก์นะครับมีลิงก์เอาไว้แชร์ให้เพื่อนต้องทำยังไงบ้างนะครับเนี่ยมีหมดเลยช้อปปิ้งแล้วทำไมเงินยังไม่เข้า Cashback นั่นเองนะครับ เข้านี่มาดูตรงนี้นะครับ อยากเอาสินค้าไปโพสต์ขายทำยังไงเห็นไหมครับ จะเอาลิงก์ไปแชร์เพื่อนทำยังไงนะดูกรอบของตำแหน่งทำยังไงนะครับ เห็นไหมฮะมีหมดเลยครับ แต่งรูปภาพด้วยตัวเอง รายได้ทำยังไงนะครับ อัปโหลดเอกสาร สอนจ่ายค่าไฟใน Lazada นะครับ สอน ซื้อใน Shopee ทำยังไงเห็นไหมฮะเติมเงินมือถือจ่ายค่าอินเทอร์เน็ต ค่าบิลรายเดือนทำยังไงนะครับ แล้วก็จ่ายบัตรเครดิตนะครับ ค่างวดรถ ค่าประกัน ค่าเทอมลูก โอ้นะครับ เนี่ยนะครับ CEO ของเราเนี่ยเป็นโปรแกรมเมอร์นะครับ ที่เคยเขียนแอปพลิเคชันให้กับ iPhone มาก่อนด้วย ตอนนี้ท่านออกมาทำของตัวเองเต็มตัวแล้วนะครับ เรียกได้ว่า อะไรที่เราเคยจ่ายแล้วเราไม่เคยได้เลยนะครับ ผม 40 กว่าปีแล้ว นะครับ ก็ ยังไม่เคยได้คืนนะครับ จ่ายเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับ ค่าน้ำค่าไฟอินเทอร์เน็ตโทรศัพท์พรบ ไปซื้อของบิ๊กซีโลตัสจ่ายเท่าไหร่ก็เท่านั้นครับ ได้นิดๆหน่อยๆแค่ส่วนลด แต่นี่เราได้คอมมิชชั่นนะครับ เป็น partner นะครับ เป็นคอมมิชชั่น เต็มๆนะฮะ ใครเข้ามาก่อนคนนั้น ก็จะมีลิงก์ในการกระจายข่าวให้คนเนี่ยเข้ามา มีรายได้ก่อนใครนะครับ นี่นะครับ นี่คือหน้าตาของ แอปพลิเคชันนะครับ ที่มาแนะนำกันในวันนี้นะครับ ชื่อว่า shopgenix นะครับ ก็คือการช้อปปิ้งอย่างชาญฉลาดนั่นเองนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ อย่าลืมนะครับ เดี๋ยวจะให้ลิงก์เอาไว้นะครับ ลิงก์ทางด้านอยู่ลิงก์อยู่ในคอมเมนต์นะครับ ลิงก์อยู่ในคอมเมนต์แล้วก็อยู่ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับคำอธิบายใต้คลิป นะครับ ก็จะมีลิงก์ในการลงทะเบียนอยู่นะครับ แล้วก็จะมีวิดีโอ สำหรับวิธีการลงทะเบียนให้ด้วยนะครับ ผมทำไว้ 6 วิดีโอแล้วนะครับ ทั้งวิธีการสมัครวิธีการลงทะเบียน วิธี KYC วิธีอัปเกรดตัวเองนะครับ แล้วก็ CEO นะครับออกมาพูดด้วยนะครับ ท่านทำไว้ทั้งหมดแล้วว่าเป็นแพลตฟอร์มทำอะไร นะครับ แล้วก็แผนรายได้ด้วย มีทั้งหมดใน 6 วิดีโอนะครับ ผมจะลงไว้ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับ แล้วก็อยู่ในคอมเมนต์ก็จะมีด้วย นะครับวิดีโอทั้ง 6 วิดีโอนี้ท่านสามารถส่งต่อได้ นะครับ แต่แนะนำว่าให้ท่านลงทะเบียนตัวท่านเองให้มีเป็นลิงก์ในการที่จะกระจายข่าวก่อนนะครับ มีเว็บไซต์เป็นของตัวเองก่อน นะครับ ได้ไม่ยาก นะครับ อย่าลืมไปโหลดกัน สวัสดีครับ